สวัสดีครับนักเรียนม.4 ที่จะสมัครเรียนรด.ทั้งหลายนะครับเสียงของครูnapitiได้ยินชัดเจนใช่ไหมครับโอเคนะครับ มาดูรายละเอียดนะครับว่าในใบสมัครเนี่ยเราต้องเขียนอะไรบ้างนะฮะอย่างแรกเลยนะฮะรูป นะรูปนะครับ รูปนะฮะนักเรียนก็ นะครับเห็นอยู่แต่เขาไม่ได้บอกขนาดนะครับขนาดที่นักเรียนควรจะต้องติดนะฮะก็คือ3 คูณ 4นะฮะ3 คูณ 4นั่นก็คือขนาด1นิ้ว นะครึ่ง นะรูปที่นักเรียนถ่ายมาตอนม.3 นะนักเรียนจะถ่ายรูปนิ้วครึ่งนะกับรูป2นิ้วรูปนั้นใช้ได้เป็นรูปนักเรียนถ่ายหน้าตรงใส่ชุดนักเรียนนะครับนักเรียนแปะไว้ได้เลย นะครับ แล้วก็นะครับอีกมุมหนึ่งมุมขวาบนตรงนี้ นะครับมุมขวาบนตรงนี้นะครับให้นักเรียนใส่ นะให้นักเรียนใส่ด้วยดินสอเน้นย้ำว่าดินสอนะครับอย่างเช่นม.4/1 นะครูจะได้รู้ว่านักเรียนอยู่ 4/1 นะแล้วนักเรียนก็ใส่เบอร์ของนักเรียนมานะครับตึ๊ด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 ใส่มาให้ครูด้วยนะเวลาครูติดต่อกลับเนี่ยครูจะได้ติดต่อกลับไปได้เน้นย้ำว่าตรงมุมนี้นะครับใส่ดินสอนะครับ รายละเอียดทุกอย่างในนี้นะครับตามที่ครูบอกก็คือ ใส่ด้วยเลขไทยนะมาดูใบสมัครก่อนใบสมัครนะฮะเข้ารับการฝึกวิชาทหารปีการศึกษา2564นะครับใส่ไปนะครับนักศึกษาวิชาทหารโรงเรียน นะครับโรงเรียน โรงเรียนดอนเมืองทหารการบำรุงนะครับสมัครวันที่นะครูขอแจ้งก่อนว่าครูอาจจะแจ้งผิดนะจริงๆแจ้งไม่ผิดแต่แจ้งไม่ครบนะผู้ชายนะครับสมัครนะไม่ใช่สมัครสอบนะครับวันที่17นะเดือนกรกฎา นะครับเดือนกรกฎาคม2564นะครับแต่ผู้หญิงนะผู้หญิงไม่เหมือนกันผู้หญิงสอบคนละวันนะครับผู้หญิงสอบวันที่3สิงหานะ2564นะครับเพราะฉะนั้นผู้ชายกับผู้หญิงสอบคนละวันนะครับผู้ชายก็สอบของผู้ชายไปส่วนผู้หญิงนะจะเป็นการสอบนะฮะนักเรียนหญิงทั่วกรุงเทพมหานครจะสอบมันเดียวกันหมดนะฮะเดี๋ยวครูจะชี้แจงต่อไปว่า ให้ไปกี่โมงถึงกี่โมงอยู่ตรงไหนนะครับอ่ะมาดูนะครับชื่อ นะครับนักเรียนใส่ไปชื่อนักเรียนนะฮะเลขประจำตัว13หลักเลขไทยนะครับวันเดือนปีเกิดเลขไทย เชื้อชาติสัญชาติศาสนานะฮะชื่อบิดามารดาตรงนี้นักเรียนใส่เองได้ นะครับจนถึงตรงนี้นะครับภูมิลำเนาทหารเลขที่นะครับตรงนี้นักเรียนไม่ต้องกรอกอะไรนะครับเพราะว่า ภูมิลำเนาทหารเนี่ยนะนักเรียนยังอายุไม่ถึง17ยังไม่ทำสด9นักเรียนไม่ต้องใส่ นะครับไม่ต้องใส่ นะ ผู้หญิงก็ไม่ต้องใส่เพราะว่าผู้หญิงไม่จำเป็นต้องเกณฑ์ทหารตรงนี้ไม่ต้องใส่ นะครับ สำเร็จชั้นม.3 นะเกรดเฉลี่ยก็ใส่ไปเลขไทยนะโรงเรียนไหนก็ใส่ไปอยู่ดอนเมืองก็ใส่ดอนเมืองนะจังหวัดกรุงเทพนะลงลายมือชื่อผู้สมัครนะครับ ข้างล่างต้องเขียนนายนะ ครับเขียนนายไปด้วยนะครับ แล้วข้างบนก็เป็นชื่อเปล่าๆนะครับผู้หญิงก็ใส่นางสาวเต็มๆเลยไม่ต้องนอจุดสอจุดนะครับ อ่ะต่อนะครับช่องนี้ นะครับช่องซ้ายมือนะครับที่ครูไม่ให้ยุ่งนะก็คือกรอบของ นะผอ.นะฮะคำรับรองของสถานศึกษานะครับ อ่ะดูนักเรียนใส่ได้เลยนะฮะเน้นย้ำว่าช่องนี้นักเรียนเขียนด้วยปากกาน้ำเงิน นะแบบเป็นลูกลื่นและเขียนสวยที่สุดในชีวิตเขียนชื่อ นายเผด็จ อุ ทุม นะฮะสกุลรัตน์ ชื่อผอ.ต้องเขียนสวยนิดนึง นะครับตำแหน่ง ผู้อำนวย การ นะครับ สถาน ศึกษา วิชา ทหาร นะครับเขียนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่ต้องไปยุ่งนะครับไม่ต้องไปยุ่งนะครับเดี๋ยวเลขาผอ.เขาจะเอาชื่อมาปั๊มตรงนี้นะครับแล้วผอ.ก็จะเซ็นสดตรงนี้นักเรียนไม่ต้องยุ่งนะครับช่องนี้ อ่ะต่อมานะครับต่อมา ชื่อผู้ปกครองนักเรียนอย่าลืมให้ผู้ปกครองนะฮะ มารดาบิดามารดาผู้ปกครองกรอกรายละเอียดด้วยนะชื่อนะครับอายุเลขไทยนะครับเลขไทยใส่ด้วยนะครับอาชีพใส่ด้วยนะที่ทำงานใส่ด้วยนะเกี่ยวข้องเป็นอะไรใส่ไปนะครับแล้วก็ลงชื่อนะครับลงชื่อเหมือนเดิม ตรงนี้ไม่ต้องยุ่งนะครับตรงนี้เป็นของทหาร ตรงนี้ก็ไม่ต้องยุ่งแต่ดูได้นะครับเดี๋ยวเราจะต้องจัดเอกสารตามนี้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องยุ่งนะครับเป็นของเจ้าหน้าที่ทหารเขา นะครับ มาดูนะครับเวลานักเรียนส่งนะครับส่งเอกสารเนี่ยนะครับครูนัดนักเรียน นะครับวันที่12เนาะ ถ้าเกิดไม่ทัน29ก็ได้นะครับถ้าเกิดนักเรียนจะส่งนะครับไม่ใช่ส่งแค่ใบสมัครนักเรียนจะต้องแนบหลักฐานมาด้วย นะครับหลักฐานนักเรียนมีอะไรบ้างนะครับ1รูปถ่ายนะ3 คูณ 4 เซนหรือ1นิ้วครึ่งนะรูปหน้าตรงใส่ชุดนักเรียน นะครับติดกาวมาเรียบร้อยเทป2หน้าก็ได้ นะครับอันที่2นะครับสำเนาทะเบียนบ้าน นะครับบ้านมีของใครบ้างมีของนักเรียน นะครับของพ่อ นะครับของแม่ นะ ก็แนบมานะครับแต่ของบางคนนะครับ พ่อเสียชีวิตนะครับก็แนบของใครมานะฮะของแม่ นะพ่อเสียชีวิตไปแล้วก็ นะครับใช้ใบอะไรนะฮะใบเกิดเรียกว่าอะไรสูติบัตร นะครับอันนี้ในกรณีที่พ่อเสียชีวิตถ้าแม่เสียชีวิตนะครับ นะแม่เสียชีวิตนักเรียนก็นะครับเอาสำเนาตัวเองมาสำเนาพ่อแล้วก็แนบสูติบัตร นะครับ ในกรณีที่ พ่อแม่เสียชีวิตหมดเลยนะเป็นลูกลุงลูกป้า ลูกยายนะครับเป็นลูกใครก็แล้วแต่ไม่รู้แหละนะครับนักเรียนก็แนบสูติบัตร อย่างเดียว นะฮะแล้วก็ ถ้ามีนะครับถ้ามีก็คือใบมรณบัตร นะฮะ นักเรียนหามาด้วยนะถ้ามีของพ่อเอาของพ่อมาด้วยเอาของแม่มาด้วยถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะแต่ถ้ามีแนบมาด้วย นะครับ สำเนาหลักฐานการศึกษานะหรือเราเรียกว่าเอกสารปพ.1นะครับก็คือใบจบของนักเรียนใบทรานสคริปต์นะฮะก็นักเรียนก็ถ่ายหน้าหลังมานะแล้วก็รับรองสำเนาถูกต้องด้วยนะอ่ะโอเคลืมอันนี้ฮะ สำเนาทะเบียนบ้าน ถ้าเป็นของนักเรียนนะครับนักเรียนลงชื่อรับรองสำเนาด้วยตัวเองถ้าเป็นของพ่อพ่อลงถ้าเป็นของแม่แม่ลงนะสูติบัตรนะที่เป็นของนักเรียนนักเรียนลงเองได้ นะใบมรณบัตรนักเรียนก็ ลงเองได้นะครับสำเนาถูกต้อง นะครับ ดูหลักฐานการศึกษานะครับปพ.1เนี่ยนักเรียนถ่ายหน้าหลังให้เป็นแผ่นเดียวนะครับแล้วนักเรียนลองเช็คดูนะครับเพราะว่าอาจจะมีนักเรียนเนี่ยมาขอเอกสารทางทะเบียนวัดผลนะขอไปหลายรอบบางทีหยิบผิดชุดมาชุดที่ถูกต้องนะครับจะต้องมีเลขที่เล่มที่อยู่ทางด้านบนขวา นะฮะ ถ้านักเรียนมาขอเอกสารโรงเรียนหลายรอบเนี่ยมันจะเป็นเล่มที่มันจะเป็นใบที่ไม่มีเลขที่กับเล่มที่นักเรียนลองดูดีนะฮะตัวจริงก็คือมีเลขที่และเล่มที่นะนักเรียนถ่ายสำเนามาให้เรียบร้อย นะครับ อันที่4อันนี้ไม่ใช้ นะอื่นๆก็น่าจะมีอะไรฮะอื่นๆก็น่าจะมีใบเปลี่ยนชื่อนะครับถ้านักเรียนเปลี่ยนชื่อมาก่อนที่นักเรียนจะจบม.3 นะนักเรียนไม่ต้องแนบใบเปลี่ยนชื่อมาเพราะว่าอะไรฮะผลการเรียนนักเรียนเป็นชื่อปัจจุบันแล้ว นะครับแต่ถ้านักเรียนเปลี่ยนชื่อในช่วงที่อยู่ม.3 กำลังจะขึ้นม.4 ชื่อนักเรียนหรือนามสกุลใหม่นักเรียนเนี่ยจะไม่ตรงกับอะไรฮะจะไม่ตรงกับปพ.1 ให้นักเรียนแนบใบเปลี่ยนชื่อมาด้วยและรับรองสำเนาให้ถูกต้อง นะครับอันนี้ครูอธิบายนะว่านักเรียนจะต้องแนบหลักฐานอะไรมานะครับ เงื่อนไขการรับสมัครนะการเงื่อนไขประกอบการสมัครเป็นนักศึกษาวิชาทหารนะนักเรียนก็อ่านนะครับแล้วก็ลงชื่อ นะครับลงชื่อ มาลงชื่อนักเรียนนะครับไม่ใช่ลงชื่อครู นี่ครูเขียนให้ดู นะครับ ต่อนะครับหนังสือให้คำยินยอมอ่าน นะข้าพเจ้าตืดอันนี้ก็เป็นชื่อผู้ปกครองนะครับเกี่ยวข้องเป็นอะไรใส่ไปนะยินยอมให้นายนะครับก็คือชื่อนักเรียนตืดใส่มาจนถึงอันนี้นะครับจนถึงอันนี้นะก็คืออะไรฮะข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะยินดีและ รับผิดชอบและกำกับดูแลให้นายแสดงว่าเป็นชื่อครับเป็นชื่อนักเรียน นะนักเรียนก็ใส่ตรงนี้ไปด้วย นะครับหลังจากนั้นผู้ปกครองลงชื่อ นะครับ2ช่อง นะครับเป็นอันเสร็จ นะครับ ครูขอสรุปนิดหนึ่งนะฮะวันที่12นะครับมิถุนายน นะครับ64เราทำอะไรกันบ้างเอ่ย นะครับเราก็ส่งเอกสาร นะฮะ รอบแรก รอบที่1นะครับส่งเอกสารรอบที่1นะถ้านักเรียนส่งไม่ทันไม่เป็นไรครับนักเรียนมาส่งรอบสุดท้ายหรือรอบ2เลย นะครับส่งรอบที่2ก็คือวันที่29มิถุนา64นะส่งเอกสาร รอบสุดท้าย นะครับในวันที่29นะฮะ นะเราจะมีการตรวจสุขภาพและออกใบรับรองแพทย์ นะครับเดี๋ยวครูนัดนักเรียนนะฮะวันที่29นะฮะ1นักเรียนนะครับใส่ชุดพละมานะครับใส่ชุดพละมานะครับรองเท้า ผ้าใบนะครับ แต่งตัวให้เรียบร้อยนะครับอย่างที่2ก็คือนะครับ เราจะนัดกันที่ศูนย์กีฬานะฮะ80 ปี นะครับเวลา นะครับเวลา 13 นาฬิกา นะครับนักเรียนต้อง ถึงที่ศูนย์กีฬานภาอากาศแล้วนะและสิ่งที่ต้องเตรียมมาด้วยคือเงินค่าตรวจนะเราออกใบรับรองแพทย์คนละ110 บาท นะฮะเตรียมมาเท่านี้ นะครับต่อมานะครับวันที่ 17นะฮะกรกฎานะฮะ64รอบนี้ผู้ชายไปสอบนะไปสอบที่ไหนฮะไปสอบที่ศูนย์ใหญ่ นะหรือเราเรียกว่าโรงเรียนรักษาดินแดนนะอยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตนะถ้าเกิดใครเคยไปเซ็นทรัลลาดพร้าวเลยเซ็นทรัลลาดพร้าวไปอีกเลยการบินไทยไปอีกนะเลยแยกสุทธิสารไปอีกนะพอลงสะพานแยกสุทธิสารปุ๊บชิดซ้าย นะครับ มันจะอยู่ใกล้ๆกับ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะเทคโนโลยีราชมงคลจักรพงศ์ภูวนาถแถวๆนั้นนะนักเรียนไปสอบนะฮะนักเรียนต้องแต่งชุดอะไรฮะ วันที่17กรกฎาคมชุดพละ รองเท้าผ้าใบ นะครับคู่ที่เรียนถนัดที่สุดนะครับใส่มานะครับ แล้วก็เวลานะครับนักเรียนทุกคนเนี่ยจะต้องถึงที่นู่นนะครับ เวลา 8 นาฬิกา ก็คือ 8 โมงเช้าอ่ะนักเรียนต้องถึงที่ศูนย์ใหญ่แล้ว นะครับนักเรียนไปบริหารจัดการเรื่องเวลาแล้วกัน นะครับ แล้วก็ของผู้หญิงนะครับผู้หญิงก็จะสอบวันที่3 สิงหา 64นะไปสอบที่เดียวกับผู้ชายนะฮะ นะใส่ชุดพละเหมือนกัน นะฮะชุดพละเหมือนกันแต่เวลาไม่เหมือนกันนะเวลาของผู้หญิงเนี่ยจะช้ากว่าก็คือ 6:45 นะครับ ต้องถึงศูนย์ใหญ่แล้ว นะครับต้องถึงศูนย์ใหญ่แล้ว นะฮะ ต่อนะครับถ้าวันที่17หรือวันที่3สิงหานะฮะใครที่สอบผ่านทั้ง3ฐานนะมันจะมีฐานละ100คะแนนนะเหมือนที่เพื่อนก็ถามว่าครูคะต้องผ่านเท่าไหร่ครูตอบไม่ได้ครับนักเรียนนะมันอยู่ที่นักเรียนจะได้อันดับที่อะไร นะฮะเพราะว่าในแต่ละปีก็มีคนที่ไม่ได้เรียนนะฮะเพราะฉะนั้นครูก็ ช่วยนักเรียนไม่ได้นักเรียนต้องช่วยตัวเองนะฮะโดยการเตรียมความพร้อมในเรื่องของร่างกายให้ดี นะฮะ ถ้านักเรียนสอบได้เป็นตัวจริงนะวันที่17ก็ดีวันที่3ก็ดีนะสิ่งที่นักเรียน ต้องทำก็คือนะแต่นักเรียนทุกคนควรจะเผื่อตังไว้เผื่อนักเรียนจะได้เป็นตัวจริงนะฮะก็คือพอสอบผ่านเสร็จปุ๊บเขาจะให้นักเรียนรายงานตัวเลยซึ่งมีค่าใช้จ่ายอยู่650 บาท นะฮะเป็นค่ารายงานตัว นะฮะแล้วก็ค่าทำบัตรนะนสท นะกูว่าประมาณ50 บาทนั่นแหละเพราะฉะนั้นนะฮะค่าใช้จ่ายตรงเนี้ย นะครับก็คือ700แล้วนะยังไม่รวมค่ากินของนักเรียนยังไม่รวมค่ารถนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนเนี่ยจะไปคุยกับผู้ปกครองยังไงก็คือเรื่องของนักเรียนครูให้นักเรียนรู้ว่านักเรียนต้องมีเงินอยู่ประมาณสัก700นะสำหรับเป็นค่ารายงานตัวแล้วก็ เป็นค่าบัตรนะฮะส่วนนักเรียนที่ได้เป็นตัวสำรองนะถ้าเกิดได้เรียนจริงๆเขาประกาศชื่อมาชัวร์นะนักเรียนได้เรียน ค่าใช้จ่ายมันก็เท่ากัน นะฮะอาจจะต้องไปรายงานตัวอีกรอบหนึ่ง นะฮะเพราะฉะนั้นครูก็ขออธิบายไว้เท่านี้นะครับ หวังว่านักเรียนจะไม่ไลน์ถามครูแล้วนะครูน่าจะอธิบายได้ครบทุกมุมทุกด้าน นะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดี ครับนักเรียน